สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มตราสิงห์ New Corolla Altis Beyond Definition ไทยประกันชีวิตดูแลชีวิตคนไทย ทำอะไรด้วยกันก็ได้แค่อาทิตย์ละครั้ง ครอบครัวอบอุ่นแข็งแรงสารรักจาก AIS Echo Group บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน ต้นแบบต้นทางโรงไฟฟ้าสีเขียว แบรนด์ซุปไก่สกัดชนิดเม็ด สูตรใหม่ รวมวิตามิน B 8 ชนิด
เจอต้มยำกุ้งก็มีปัญหาเศรษฐกิจอะไรสักแป๊บเดียว สามีทิ้งครอบครัวไปเลย
หย่ากัน
ทิ้งไปเลย
อ๋อเหรอฮะ
มาเรา
ไม่ทิ้งเพราะเศรษฐกิจเหรอผมไม่ค่อยเข้าใจ
คือตั้งแต่ชีวิตมันก็มีปัญหามาตลอดถูกไหมคะ
ครับ
เขาเป็นคนที่เขาไม่ให้พูดเราก็อึดอัดเราก็มีความทุกข์
อ๋อมันเลยกลายเป็นความสัมพันธ์แย่ลงเรื่อยๆด้วย
ถูกต้องถูกต้อง
ครับ
ทีนี้ตอนที่เขาตัดสินใจไปเนี่ย มันก็เรื่องเล็กน้อยมาก พอไปปั๊บดิฉันทำไงรู้ไหมดิฉันก็คิดในใจอยากจะฆ่าตัวตายอีกเพราะลูก4 คน คือมีความรู้สึกมันไม่รู้จะอยู่ต่อยังไงอ่ะคุณดู แผลหัวใจยังไม่ทันจะแห้งเลยถูกไหมฮะ
ครับ
เจออันนี้มันยิ่งใหญ่กว่าอีก แล้วเราก็เจ็บใจว่าสามีทิ้งเราไปอีกในช่วงที่เราต้องการใครคนหนึ่งที่สุดถูกไหมฮะ
ครับ ครับ
ทำใจไม่ได้ดิฉันก็สวดอย่างเดียวนะฮะสวดขอให้พระเจ้าช่วย
ครับ
ให้ดิฉันสามารถผ่านพ้นวิกฤตได้ มีอยู่คืนหนึ่งช่วงนั้นจำได้ไหมคะ
ครับครับ
ครับ
ในคืนนั้นที่นั่งดูโทรทัศน์อยู่คนเดียว
จะหลังจากเอเชียนเกม
ก็ผู้เขาเรียกว่าอะไรนะคะประธานหรือนายกสมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย ท่านเป็นคนที่มีขาข้างเดียว ท่านออกโทรทัศน์แล้วท่านก็บอกว่า คนเราไม่มีใครอยากเกิดมาเป็นคนพิการ แต่ถ้า เราสามารถรับความจริงของชีวิตได้ เราคือหมายถึงคนพิการนะฮะ
ครับ
เราก็จะสามารถมีชีวิตอยู่อย่างปกติสุขได้ คุณดูประโยคนั้นประโยคเดียวไฟติดเลยในสมอง
อืม
อ๋อไอ้ที่มันไฟดับมาตลอด ที่เรามีความทุกข์ทรมานนี้
เราไม่ยอมรับ
เพราะเรารับความจริงชีวิตไม่ได้ว่าทำไมเราทำดีเราถึงต้องเจอแบบนี้ทำไมสามีต้องทิ้งไปในที่สุดดิฉันก็สวดภาวนาขอพระเจ้าว่าช่วยประทานพระพร ช่วยประทานความเข้มแข็งให้ลูกรับความจริงของชีวิตสองข้อนี้ให้ได้
ครับ
เป็นอีกคืนหนึ่งที่ดิฉัน สวดภาวนาต่อพระเจ้าทั้งคืนเลยนะฮะ ทำหน้าที่เป็นจิตแพทย์กับตัวเองบอกกับตัวเองว่า
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ผ่านไปแล้ว
ครับ
เรามัวแต่จะมาทุกข์ทรมานถามว่าทำไมทำไมมันก็ไม่มีคำตอบ สามีทิ้งไปแล้ว แล้วไงล่ะเรายังมี10 นิ้วเรายังมีสติปัญญา รับได้ไหมรับได้ เราตั้งต้นชีวิตใหม่ตั้งตัวทำอะไรใหม่ได้ไหมได้
ครับ
อืม
ตัดสินใจว่าจากจุดนี้ไปฉันจะไม่มองย้อนหลัง จากจุดนี้ไปจะไม่ถามตัวเองว่าทำไม
อืม
แล้วจากจุดนี้ไปดิฉันก็เริ่มต้นชีวิตใหม่มาตลอด
ครับ
ถึงวันนี้ ทำธุรกิจอะไรอยู่ในแวดวงอย่างไรครับฟื้นกลับขึ้นมาใหม่อย่างไรครับ
เป็นธุรกิจจากทางไต้หวันนะช่วงนั้นที่นำเข้า เขาเรียกว่าอะไรนะเคหะสิ่งทอ
คืออะไรครับ
เคหะสิ่งทอเคหะก็บ้าน
เคหะสิ่งทอ คงจะต้องใช้ภาษาอังกฤษได้ไหมฮะเขาเรียกว่า window covering เป็นมูลี่เป็นผ้าม่าน
ผ้าม่าน
อ๋อฮะ
เป็นอะไร ที่บริษัทไต้หวันแห่งนี้ส่งออกตลาดอเมริกากับตลาดยุโรป
ฮะ
เขาอะอยากจะมาตั้งที่ประเทศไทย
ฐานการผลิต
ฐานการผลิตเห็นว่าเราเป็นคนมีความสามารถเป็นคนดีก็เลย มาเรียกเราไปร่วมทุน สิ่งที่ดิฉันก็ต้องคิดต่อมาแล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนมาร่วมทุนจะไปบอกเขาได้ไงว่าฉันไม่มีเงินน่ะ
อืม
ดิฉันทำไงดิฉันสวดภาวนาอีกจริงๆเป็นเรื่องจริงเลยนะฮะแล้วถึงในวันที่จะต้องลงทุนดิฉันมีเงินพอ
อืม
ประมาณเท่าไหร่ฮะที่เป็นลง
ก็หลายล้าน
ครับ
เป็นสิ่งอัศจรรย์มากพอดีพอดีไม่เกินไม่ขาดในการลงทุน
ผมเดาว่า พี่ได้ค้นพบอะไรใหม่ๆที่ดีและผมเชื่อว่าพี่คงอยากแบ่งปันสิ่งเหล่านี้ให้กับสังคมผมอยากฟังด้านอื่นนอกจากธุรกิจธุรกิจเข้าใจแล้วว่ากลับมาประสบความสำเร็จอย่างงดงาม
ใช่ ค่ะ
ด้านอื่นๆครับ
เอางี้เรียกว่าดิฉันได้ค้นพบอะไรเกี่ยวกับสัจธรรมของชีวิตดีไหมคะ
ครับ
ครับ
จะขอพูดอย่างนี้นะคะว่า ประการแรก มนุษย์ทุกคนเกิดมาจะต้องเจอปัญหาในชีวิตจะต้องมีความทุกข์ เพราะความทุกข์กับชีวิตเป็นของคู่กัน เวลาใครเกิดปัญหาในชีวิตเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดต้องไม่วิ่งเข้าหาอบายมุข ต้องแก้ปัญหาด้วยสติปัญญา
ครับ
สำคัญที่สุดไม่ว่าเราเป็น ศาสนิกชนของศาสนาใดก็แล้วแต่ ควรจะเข้าหาหลักธรรมะของศาสนาตัวเอง เอาหลักธรรมะมายึดเหนี่ยว
ครับ
ประการที่สองก็คือว่า ความแค้นความอยากจะแก้แค้นน่ะ
อืม
มันไม่ได้ช่วยอะไรใครเลย
ครับ
เรียนเปรียบเหมือนกับว่าถ้าเราแค้นใครคนหนึ่งมากๆเหมือนกับเราล่ามโซ่คอตัวเองไว้กับหลักในกองเพลิงนะฮะ ถ้าเรายิ่งแค้นมาก โซ่มันก็ถูกดึงให้มันใกล้เข้าไปมากขึ้นนะฮะ
ครับ
ตรงกันข้ามถ้าเราสามารถให้อภัย ก็เหมือนกับเราตัดโซ่ เราสามารถเดินห่างจากกองเพลิงสูดอากาศบริสุทธิ์ได้ ข้อที่สามก็คือว่าการให้อภัยศัตรูหรือผู้ที่ทำร้ายเรานั้นน่ะ มันยากไหม
ยาก
ยากมาก แต่การให้อภัยคนที่เรารัก แต่กลับทำร้ายเราแล้วทิ้งเราในช่วงที่เราต้องการเขาที่สุด มันเป็นการให้อภัยที่ยากกว่าอีกร้อยเท่าพันเท่า
อืม อืม
มันเทียบกันไม่ได้เลย
ครับ
แต่ถ้าเราให้อภัยแบบนี้ได้หมด เราก็จะสามารถเจอสันติสุขกับปิติสุขในใจได้อย่างที่ดิฉันได้เจอแล้วก็มีอยู่ในทุกวันนี้
ได้เขียนหนังสือด้วย
ดิฉันบังเอิญเป็นคนที่ชอบเขียน
ภูเขาเคลื่อนได้
ค่ะ
ภูเขาหมายถึงความทุกข์อันยิ่งใหญ่หรือไงฮะ
ใช่
เราเวลาเรานึกว่ามันยิ่งใหญ่มากเราเคลื่อนมันไม่ได้มันต้องติดเราตลอด
ปกติ มัน ใช่
ครับทราบว่าช่วงนี้คุณหนุ่ยเนี่ยดูเรื่องของการช่วยสังคมด้วยไม่ทราบทำอะไรบ้างฮะ
ก็มี หลายเรื่องนะคะจริงๆวันที่1
ฮะ
มีนาที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยก็เพิ่งได้รับคัดเลือกให้เป็นผู้พิพากษาสมทบของศาลแรงงานภาค2
ครับต้องขึ้นลงขึ้นศาลอีกครั้งหนึ่ง
นี่อันนี้ต้องเล่านะคะว่า <laughs> เมื่อกี้ได้ลืมเล่าเลยได้เล่าตอนนี้ว่า
ฮะ
วันที่จะออกจากศาลเนี่ยดิฉันก้มลงไปกราบ ธรณีศาลแล้วก็บอกว่าลาก่อนชั่วชีวิตชีวิตนี้จะไม่มาเหยียบศาลอีก
ครับ
ตอนนี้เพื่อนบอกว่าพี่หนุ่ยไม่ต้องเหยียบศาลพี่หนุ่ยนั่งขึ้นข้างหลังแล้วขึ้นนั่งบัลลังก์เลย
ขึ้นจากอีกมุมหนึ่งเลยคราวนี้
ใช่
กลับมาอีกทีเป็นผู้พิพากษาสมทบ
ผู้พิพากษา
<laughs> ครับ
แต่ในเวลาเดียวกันทางศาสนาดิฉันก็จะทำทุกทางเพื่อที่ถวายเกียรติแด่พระเป็นเจ้า อย่างยกตัวอย่างมี งานอดิเรก ชอบวาดเขียนเนี่ยนะฮะ
อันนี้ผม ทึ่งมากนะนี่คือรูปที่วาดเอง
ใช่
ไม่ได้เรียนมาก่อนหรือว่าไปเรียนที่ไหนมาฮะ
นี่
ไม่ได้เรียนรูปที่วาดเนี่ยเราไม่ขายแต่ว่าจะถวายนะฮะอย่างภาพนี้ของซิสเตอร์ก็ขอให้ถวายในอารามของเขา
หรืออะไรยังไงฮะ ครับ คุณหนุ่ยนี่บรรยายเพื่อจะให้บทเรียนคนอื่นด้วยใช่ไหมฮะ
คือตั้งแต่ดิฉันมารับศีลล้างบาปเป็นคาทอลิกเนี่ยนะฮะก็ได้แบ่งปันชีวิตให้ฟังนะคะปรากฏว่าก็มีถูกเชิญไปเกือบทุกภาคเลยยกเว้นภาคใต้
ครับทราบว่าไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยด้วย
มีไปพูดต่างประเทศด้วยใช่ค่ะใช่
ต้องไปบรรยายต่างประเทศด้วย ตอนนี้เรื่องของการช่วยสังคมเรื่องของกิจกรรมที่ทำเนี่ยกลายเป็นเรื่องหลักของชีวิตไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ธุรกิจก็ให้
ลูก
ลูกๆดูนะฮะ
ธุรกิจดิฉันตอนนี้เป็นประธานทั้งสองบริษัทใช่ไหมคะหน้าที่หลักมี3ประการเท่านั้นเองประการแรกของประธานก็คือว่าดูแลสิ่งแวดล้อมต้นไม้ดอกไม้
ครับ
น้ำพุปลาคาร์ฟ หน้าที่สองอ่ะดูแลสวัสดิการพนักงานว่าอาหารทานอิ่มไหมแบบฟอร์มสีสวยไหม หน้าที่อันที่3คือสั่งลูกๆกับผู้บริหารว่าบริหารงานให้ได้กำไรนะและเป็นไปตามนโยบายของหม่ามี้จบ
ครับ
ทุกวันนี้มีชีวิตอยู่ด้วยความรู้สึกอย่างไรและอยากจะทำอะไรอีกไหม
ชีวิตนี้ที่เหลือนะคะอยากจะ ทอดตัวเองลงเป็นสะพาน ให้คนเดินข้ามไป พบกับสันติสุขและปิติสุขอย่างที่ดิฉันพบอยู่ทุกวันนี้
ก็คืออุทิศตนรับใช้พระผู้เป็นเจ้านั่นเอง
โดยการพูดโดยการเขียน
อืม บรรยายตามที่ต่างๆด้วย
ใช่และโดยการมาออกรายการอย่างเจาะใจเช่นนี้ค่ะ
ครับ
ครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับ
ก็เป็นเรื่องที่กำลังส่งผ่านวิธีดูแลความทุกข์และทำให้เกิดความสุขกับชีวิตไปสู่ทุกๆคน
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
เดิมผมตั้งใจจะถามเป็นคำถามสุดท้ายว่าอยากจะบอกอะไรกับคนที่กำลังคิดว่าผ่านพ้นความทุกข์ของตัวเองไม่ไหวแต่เมื่อกี้พี่ได้เล่าแล้วเป็นข้อๆเลย หวังว่าท่านผู้ชมจะจำได้อยู่นะครับว่า เขาย้ำว่าเราเกิดมาเพื่อเจอทุกข์เมื่อเจอแล้วทำยังไงอย่าหลีกเลี่ยงไปหาอบายมุข
ถูกต้อง
อย่าหนีไปอะไรลองมองไปที่ศาสนาที่ท่านนับถืออยู่ศึกษาให้ถ่องแท้
ครับ
มันมีวิธีการที่ทำให้ท่านผ่านพ้นสิ่งเหล่านี้ได้
ยอมรับความเป็นจริงแล้วก็มองไปข้างหน้า
ต้อง ใช่ ใช่
พี่หนุ่ยได้พิสูจน์แล้วว่าวิธีการเหล่านั้นผ่านได้จริงเพราะผ่านมาด้วยตนเองให้ดูแล้ว
ถูกต้องใช่ค่ะ
รายการเจาะใจขอบคุณมากครับกับเรื่องดีๆในคืนนี้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
วันหนึ่งเนี่ย คุณพ่อเสียหมดทุกอย่างเรียกว่าภายใน 2-3 ปีเนี่ย
หมดเลยที่เหลือที่เก็บมา
หมด เป็นไงบ้าง
หมายถึงครอบครัวไม่มีใครให้เรา
ใช่
อบอุ่นปรึกษา
ใช่ ช่วงที่เราไม่มีเงินที่สุดเนี่ย แต่ผมว่าเป็นช่วงที่มีความสุขที่สุดนะ คือช่วงนั้นเนี่ยตื่นเช้ามาปุ๊บ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มไฮคลาส 4 กลิ่น 4 สไตล์น้ำหอมฝรั่งเศส กรุงศรีออโต้ผู้ให้บริการสินเชื่อยานยนต์ครบวงจร แลคตาซอยบิ๊ก500ใหม่ฝาเกลียวประโยชน์เต็มกล่องเปิดเลย Pro Education ประกันอนาคตการศึกษาลูกจากธนาคารกสิกรไทย ใหม่มาม่าหมูสับต้มยำน้ำข้นมันซีดจี๊ดแซ่บทรีบอร์ดแบน6 เมกได้จริงทุกแห่งทั่วประเทศโทร 1530ณกร กรหิรัน นักธุรกิจพันล้านวัย 35 ปี ชีวิตหรูหราที่ใครๆต้องอิจฉา บนคฤหาสน์ราคาเหยียบ100 ล้าน
ท่านผู้ชมครับมาถึงรายการเจาะใจในช่วงนี้ภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นภาพของชายหนุ่มที่ดูมีความสุขดีร่ำรวยหรูหราสุขสบายแต่ก็ตามสไตล์ของเจาะใจนะครับภาพที่เราได้เห็นมันก็จะต้องมีภาพก่อนหน้านั้นซึ่งภาพก่อนหน้านั้นอาจจะเป็นภาพอีกแบบหนึ่งก็ได้
ครับ
ชีวิตที่เกิดขึ้นในวันนี้มาจากการดิ้นรนต่อสู้จากคนที่เคยไม่เหลืออะไรเลยกลายเป็นพ่อค้าต้องเสียบลูกชิ้นไปขายข้างถนนก็เคยทำมาแล้วแขกรับเชิญของเราคือคุณณกร กรหิรันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีคนบอกผมว่าวันนี้คุณณกรดังมากอยู่แล้วเป็นที่รู้จักในฐานะคนอายุไม่มากแต่ประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจทางด้านเวชกรรมความงาม
ครับ
มีรายได้ต่อปีของธุรกิจนี้เป็น
หลายหลายพันล้านครับ
หลายๆพันล้านก็ฟังดูน่าจะเป็น ตัวอย่างที่ดีเวลาเราได้ฟังว่าก่อนจะมาถึงตรงนี้เป็นอย่างไรคุณณกรบอกว่าผ่านมรสุมมาเยอะตั้งแต่เด็กเลย
ครับ ครับ
ไล่ตั้งแต่ต้นๆเลยครับโตขึ้นมาในครอบครัวแบบไหนครับ
คือจริงๆบ้านผมเนี่ยอยู่สุพรรณบุรี
ครับ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะเป็นคนที่อยากให้เราเรียนหนังสือสูงๆเพราะฉะนั้นคนต่างจังหวัดก็จะส่งลูกมาเรียนที่
กรุงเทพ
กรุงเทพครับเราก็เติบโตมาจากในกรุงเทพคุณพ่อแม่ก็ทำงานที่บ้านปล่อยเงินกู้ทำธุรกิจที่ดิน
ครับแล้วมาเจอมรสุมครั้งแรกเนี่ยเจออย่างมันคืออะไร
คือจุดเปลี่ยนของชีวิตผมเนี่ยจากที่เด็กติดเกมงอมแงมทุกอย่างใช้เงินอยากใช้ก็ใช้วันหนึ่งเนี่ย คุณพ่อเสียตอนอายุ17จะถึง18เนี่ยคุณพ่อเสียถูกฆาตกรรม นะครับตอนนั้นก็เป็นคดีที่ค่อนข้างครึกโครมมาก
ลงหน้าหนึ่งไหม
ครับ
ลงหน้าหนึ่งอยู่หลายวันฮะ
ถูกฆาตกรรมมันเนื่องมาจากธุรกิจเงินกู้อะไรเงี้ยเหรอฮะ
ไทยรัฐ ใช่ใช่ครับ
โอ้
ช่วงนั้นก็ถือว่าค่อนข้างร้ายแรงก็โหดมากครับ
ครับ
ครับพอคุณพ่อเสียแล้วเนี่ยเรื่องฐานะการเงินทางบ้านทำยังไงต่อฮะ
คือตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อก็เล่นหุ้นในตลาดทรัพย์ด้วยแล้วก็มีที่ดินที่ซื้อขายด้วย
ครับ
ครับ
แล้วก็มีเงินกู้
ก็น่าจะมีเงินเก็บเยอะ
ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ผมอยู่กรุงเทพเนี่ยผมก็ถือว่าผมก็ยังใช้ปกติคุณพ่อเสียก็คุณแม่มาดูกิจการทั้งหมดเมื่อมาดูกิจการทั้งหมดเนี่ยคุณ
ครับ